สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับช่องบางแรกเรซซิ่งอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระโหลกคลัตช์กันครับ และรีวิวกระโหลกคลัตช์กัดลายที่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเนาะ กระโหลกคลัตช์กัดลายช่วยให้การออกตัวจับตัวของคลัตช์ดีขึ้น
ร้อน
เพราะว่ากระโหลกคลัตช์เดิมอ่ะ มันเป็นแบบ
คัดหมดอย่างวะเนี่ย
มันลื่นแล้วอะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลย
สงสัยมีเวลาได้เปลี่ยนคัด
เพราะว่าผมเอากระโหลกคลัตช์เก่ามาด้วย
เออ
ว้า
แต่ตอนนี้ผมใส่กระโหลกคลัตช์ใหม่แล้วหน้าคลัตช์มันจับตัวนะครับ
มา เดี๋ยวแม่งเหลือแต่โครงเหล็กแม่งไปกัดลายกระโหลกคลัตช์อีก
เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเลย อ่ะ ขั้นแรกก็ถอดฝาแข้งก่อนเลย
ลายกระโหลกคลัตช์หายหมด
รถผมนี่มีน็อตอยู่ประมาณ4ตัว ไล่เบาไล่เบา น็อตหาไม่ได้แล้ว
กระโหลกคลัตช์เทียม400
มันฝนจะตกเลยวะ
ฝนจะตกไงกูรีบทำ กูแช่มาตั้งแต่เพชรอะ กลับบ้านเมื่อกี้ กูแช่ล็อกคันเร่งมาไม่มีไฟแดงอะ ไม่มีจอดพักไฟแดงอะ กี่โลอะเหี้ย ร้อนด้วย ไม่ เฮ้ยยังไม่ไหม้นี่หว่า
และนี่ก็คือชุดชามหน้านะครับ นี่เป็น ชามที่ผมสั่งแบบกลึงมาปรับองศา แล้วนี่คือกระโหลกคลัตช์นะครับ ก็อันนี้คือกระโหลกคลัตช์กัดลาย เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูลายข้างในนะครับ และนี่คือกระโหลกคลัตช์ลายกระโหลกคลัตช์กัดลายครับ มันจะกัดลายข้างในครับ ก็ เดี๋ยวจะ เทียบให้ดูนะครับ กับอันเก่า อันเก่านี่ ผมเอามาด้วย ก็ใส่แวววับเลย อันนี้นี่เจาะรูไว้เพื่อระบายผ้าคลัตช์เป็นสูตรมั่วๆของพวกผมเอง นี่นะครับ ดูผ้าคลัตช์ก็ นี่เป็นลายตามกระโหลกคลัตช์กัดเลย อันนี้นี่คือการกัด ไอจับชามนะครับ จะเจาะเหมือนเดิม เพราะว่า เอาไว้ไล่ฝุ่นขี้เกียจถอดมาเคาะ ฝุ่นออก กว่าจะเจาะเข้านะครับ ก็นี่เจาะ
นี่นะครับชามคัด
กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ประกอบเป็นที่เรียบร้อย
มารอดูผลเทสอีกทีนะครับ แล้วจะมารีวิวทีหลังอีกทีว่าเจาะแล้วมันจะเป็นยังไง นะ แต่ในชามใบเก่าผมอะมันจับดีขึ้น
เจาะรูเป็นที่เรียบร้อย
หลังจากเจาะแล้วอะ ก็จับดีขึ้นนะครับ
ถ่ายดิ ถือถ่ายดิ เดี๋ยว ถือถ่ายดิ กดแล้ว
อืม อ้าวเฮ้ยต้องถ่ายในนอนด้วยเนาะ
นี่ครับแล้วก็ นี่ใส่อย่าลืมใส่แหวนนะครับ พวกชามคลัตช์หลังนี่ต้องใช้บล็อกไฟฟ้ายิงหรือบล็อกลมนะครับ
โอ้โห
เพราะว่า
แล้วทำไมไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ใช้ประแจขันไม่ได้
เต็มเลยวะ
ไม่มีอะไรยึดนะครับ ไม่มีแรงพอ
จาระบีเต็มรูเลยฮะ แรงหลายได้รูดด้วยนะ
เรียบร้อย ชามไอ้หน้าก็บอกมีรอยแล้วนะ เกลี้ยงเลย
มืดตึ๊บเลย
ในการประกอบฝาครอบคลัตช์ก็
กล้องไม่เกินจริงที่ไหน
ทำไม
นี่นะครับ มันจะมีบ่า
ตรงนี้แม่งดูแม่งไม่ค่อยสวยในกล้องมันสวยเนี่ย
นี่ ก็เอาให้ตรงบ่าล็อกเข้าไป
กูเอาน้ำยาล้างแข้งฉีดตั้งเยอะ
อ้ายเละ โอ้กูต้องไปลอกใบประกันออกให้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ก็ถ่ายไปเขาดูดิ แล้วใครเอาไปติด
กูเนี่ย ที่แรกกูนึกว่าของไอ้นั่นนึกว่าใบไอ้ส่งของของพ่อ
ไม่ต้องไปลอก
วัยรุ่นน็อตแข้ง3ตัว
สี่ กูมีตั้งสี่ตัวมึงดูถูกว่ากูเกินไป ไล่เบารู้จักไหมยูโน่
ไม่
ไล่เบายันน็อตอะ
ขนาดน็อตเฟืองท้ายไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งอย่างงี้
น้ำมันรั่วโจก
เอ้ย
นี่
ต่ำค่อย บอกน็อตฟิล์มต้องไม่ใส่ทุกตัว
เอาไอ้ติ๊กเกอร์เคอรี่แปะเอา
มันจะได้ยินเสียง
รถเพลงไอ้เหี้ย
ถ้าจะได้ยินเสียงโคกโคกโคกหน่อย
เฟรมฮอนด้าขนาดใส่น็อตครบยังดังเลย
จักเป็นโรคแม่งเหรอ
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องบังแรกเรซซิ่งนะครับ
ขนาดปลาวานแม่งรถยังไม่ถึง 10,000 โลแม่งยังดังเลย
ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
ไป
ดังไม่ใช่
ตัดกล้อง
ดังไม่ใช่ดังดังไง